I was busy thinking.
สวัสดีครับ วันนี้มาที่แอป inshot นะครับ วันนี้ภูมิใจเสนอ trick พิเศษนะครับ ที่ผมเพิ่งจะไปดูฝรั่งมาทำมานะครับ ก็เลยมาแกะให้ดูนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะเพิ่มฟอนต์นะครับ ภาษาไทยอ่าในกรณีที่เราอยากจะใช้ฟอนต์ตัวหนังสือภาษาไทยนะครับ ก็คือไทยอังกฤษอ่ะใช้วิธีเดียวกันนะครับ แต่ว่าอันนี้คือระบบ iOS นะครับ ผมเสียดายมากๆเลยคือตอนนี้โทรศัพท์ Android ผมไม่มีนะครับ ผมมีแต่ iPhone นะครับ ซึ่งวิธีการนะมันจะต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนเอาไฟล์ออกนะครับ ก็เอ่อเพื่อนๆก็ดูกันเยอะๆแล้วกันนะครับ ให้ผมมีรายได้ เดี๋ยวผมจะได้เอาตังค์ไปซื้อโทรศัพท์นะครับ โอเค ใครใช้ iPhone มาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับอ่าส่วน Android ก็มีเพื่อนๆสอนอยู่เหมือนกันนะ แต่ iPhone ไม่ค่อยมีนะครับอ่ะถ้าเราจะเอาฟอนต์ไทยมานะครับ เราต้องไปโหลดฟอนต์ไทยก่อนนะครับ ฟอนต์ไทยที่เราจะต้องโหลดก็คือ font dot com นะครับ font dot com เอฟ ศูนย์ นะเออ เอฟ ศูนย์ ไม่ใช่ เอฟ โอ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราพิมพ์ข้อความหาฟอนต์กันก่อนนะครับอ่ะเอาฟอนต์ข้างหน้านี่แหละที่มันสวยๆหน่อยภาษาไทยนะครับ ก็เออผมไม่รู้เป็นไรผมใช้โคมแล้วมันโหลดฟอนต์ไม่ได้นะ ผมเลยใช้ Safari Safari นะเออเพื่อนๆลองแล้วกันถ้าใช้โคมกดดาวน์โหลดไม่ได้ก็ใช้ Safari นะครับอ่ะผมเอาฟอนต์นี่แล้วกันรุ่งเรืองรุ่งเรืองอ่ะมันดูง่ายดีเห็นไหมครับรุ่งเรืองรุ่งเรืองอ่าแบบนี้เลยรุ่งเรืองนะครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บอ่ามันจะถามว่าให้เราดาวน์โหลดไหมกดดาวน์โหลดปุ๊บมาอย่างดูตรงนี้ข้างบนเนี่ยอ่ะดาวน์โหลดรุ่งเรืองมาแล้วนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใจเย็นสิเออมาขั้นตอนนี้พอกดมามันจะมาหน้านี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อันนี้อันเดิมไม่ใช่อ่ารุ่งเรืองอยู่ไหนรุ่งเรืองอยู่อันบนนะพอแตะเข้าไปเออมันแตกซิปให้เลยนะครับเออดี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 ถ้าเพื่อนๆกดเอ่อแตกซิปไม่ได้ก็ไปโหลดพวกแอปที่มันแตกไฟล์ซิปได้นะแต่ว่าของผมเป็น iOS สิบสาม มันแตกให้เลยนะครับเออเจ๋งมากนะครับเนี่ยกำลังรอการอัปโหลดกดเข้าไปก่อนอ่ะมาแล้วไฟล์ ที ที เอฟ นะก็คือไฟล์ฟอนต์นะครับกดเข้าไปทีหนึ่งมันก็จะโชว์หน้านี้นะครับเราไปที่ด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างซ้ายกดเข้าไปมันก็จะถามว่าให้เปิดในไหนแล้วก็คัดลอกไปยัง inshot นะครับกดเข้าไปปุ๊บนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ไปเปิดวิดีโอมาวิดีโอหรือภาพก็ได้นะที่เพื่อนๆจะแต่งอ่ะเออผมเอาวิดีโอแล้วกันนะครับอ่ามาแล้วทีนี้ไปที่อ่าตัว T นะครับฟอนต์พิมพ์ข้อความอ่าเราเป็นภาษาไทยใช่ไหมแล้วก็พิมพ์ภาษาไทยอร่อยมาก อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ฟอนต์นะ อันนี้ฟอนต์หนึ่ง ฟอนต์ก่อนหน้านี้ที่ผมทำไอ้มัฟฟิน มัฟฟินอะไรเนี่ย อ่ะ แตะทีหนึ่งปุ๊บ แตะได้ไหมทีหนึ่งตัวที อ้าว หายไป หายไป โทษ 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 นะครับ เดี๋ยวนะ แก้ไขตัว A อ่า มาที่หน้าแก้ไขเห็นไหมครับ ถ้าได้มันจะขึ้นมาตรงเนี้ย นี่ไง <laughs> นี่ไง รุ่งเรืองมาแล้วครับ รุ่งเรือง เนี่ย ฟอนต์รุ่งเรืองนะครับ โอ้โห ไทยไทยมาเลยฮะ อร่อยมากนะครับ ถูกนะ มันจะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเป็นฟอนต์ที่นำเข้ามานะครับ ปึ๊บ เราก็สามารถตกแต่งฟอนต์ได้ อ่า อันนี้เลือกดันไปเลือกอีกอันหนึ่ง กดแก้ไข เลือกตัว A นะครับ ฟอนต์ ไปเปิดรุ่งเรืองผมมา รุ่งเรืองมาแล้วนะครับ แก้ไขสีหน่อย ปึ๊บ อ่า ปรับหน่อย อ่า ประมาณนี้แล้วกันนะ คลิปหน้าเดี๋ยวมาสอนทำเคลื่อนไหวดุกดิกดุกดิกแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะจ๊ะ ใครใช้ inshot ขอเสียงหน่อยนะครับ วิธีเซฟอะไรก็รู้แล้วเนาะ เพราะว่าผมทำคลิปเบื้องต้นไว้แล้วก่อนหน้านี้นะครับ ไปไล่ดูนะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ มุมไอขวาด้านบนนะครับ โอเค ทริคง่ายๆนะ น่าจะทำกันได้ ไม่เข้าใจลองคอมเมนต์ถามดูนะครับ โอเค คลิปนี้ประมาณนี้ชอบวานกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มาตามกันที่แฟนเพจ YouTube ด้วยนะครับ โอเค สวัสดีจ้า บ๊ายบาย